กุ๊ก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 เอามาเกลือไก่พี่น้องมึงเนาะเลี้ยงไก่ไก่หลายขนาดเลยผมตัวผู้ตัวแม่กุ๊ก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 เอาตีกันถึกเลยเอาแพ้ไก่ผู้ใหญ่จะแพ้หมูนะไก่ผู้ใหญ่เด้อตอนไก่น้อยไก่ยังไม่ได้บรรยากาศเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ให้อยู่หน้าเนาะพี่น้องเบิ่งโอ้ยพอได้แก้ไขชีวิตการเป็นอยู่เนาะยามบ่มีก็ขายยามอยากก็ต้มกินเนาะปิ้งกินโอ้ยปูใหญ่ก็หลายปูอยู่มีแต่แม่งามเลยพี่น้องครับไก่นะผูคอกมันพุ่นตัวผู้หนึ่งตัวใหญ่เรือไก่ยามแรงพี่น้องเบิ่งไก่เลี้ยงไก่หลายมีไก่แจ้น้ำในไก่ต่อลูกไก่แจ้ไก่ต่อไก่ผูก็หลายผูอยู่ไก่ประมาณวังห้าหกสิบเนาะหกเจ็ดสิบไปจักถึงไก่น้อยไก่ใหญ่หลายเติบเลี้ยงพอได้แก้ไขในครอบครัวบางตัวมันกินอิ่มมันก็ไปก็มีเลยตัวกำลังมากก็มีมาหลายตัวมาบ่พร้อมกันด้วยตอดกันนึกถึกกินกินกินจะตอดกันย้ำเกลืออะไรตอดกันโอ้ยบ่ได้ว่าเอาคลิปนี้จะไว้เท่านี้เด้อถึงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป